อ่ะครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอยู่ตลาดอำเภอสมเด็จนะครับผมเปิดคลิปมาพาพี่พาน้องเบิ้งงัวแม่ฮินดูบาซินตัวใหญ่ๆครับพี่น้องสายใดก็พ่อเพิ่นว่า
สายบักรัก
สายเจ้าลักนะครับเบิ้งเดี๋ยวผมทายทางพี่นะพ่อเนาะ ทาง แดดพี่ นะครับสายเจ้าลัก โอ้ยตัวพี่น้อง ขันผมสิว่าร้อยเจ็ดสิบสิเกินไปบ่นี่
มันสูงร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
รอสูงร้อยเจ็ดสิบห้าครับคุณพ่อเพิ่นว่าเอาคุณพ่อไปทางหนาว่าทางหุ่นยังไงนะครับเอาผมไทยยืนคูงว่ายกเข้าเพิ่นงามๆนะพ่อนะครับ ท้องไปพ่อนี่ผสมมาไป
สามเดือนเจ็ด
อ่าม่านได้สามเดือนแล้วนะครับเอาตัวนี้ประกันท้องได้อยู่เนาะพ่อเนาะ ท้องพ่อใดบาทที่นี่
ออกมาเร็ว ดวงตะวัน
อ่าท้องเอราวัณบ่
ดวงตะวัน
เอาท้องดวงตะวันนะครับพี่น้องดวงตะวันท้องจักเดือนแล้ว ถ้าถ้านับมือ
สามเดือน มือนะครับ
สามเดือนก็อีกเจ็ดมือนะครับประกันตรวจท้องเด้อพี่น้องนะครับเพิ่นสิตรวจท้องให้นะครับเอา ดวงตะวันห้าล้านนะครับก็จิโกฟาร์มครับพี่น้อง ร้อยเจ็ดสิบตัวเลขก็พอส่วนสูงเพิ่น
เจ็ดสิบแปดสิบอยู่
ตีร้อยเจ็ดสิบบวกได้ผมว่านะครับสูงส่วนสูงเพิ่นผมเบิ่งแล้วนะครับร้อยเจ็ดสิบแน่นอนนะครับ แม่นงัวคือแม่นสร้างเนาะพี่น้องมันคักอีเนี่ยอีครับพี่น้องคุณนะ สูงไงครับพี่น้องแม่นี่ ไปหมักงัวใหญ่เทียบ กับ คนยืนพุ่นพี่น้องคักแล้วนะครับผม หลายไปไหนพ่อบัดนี้ราคาห้อง สองแสนกับอีกห้าหมื่น ทองดวงตะวัน
จ้า
ติดต่อเบอร์ใดครับบัดนี้
ศูนย์เก้าแปดแปด
ศูนย์เก้าแปดแปด
ห้าหนึ่งสาม
ห้าหนึ่งสาม
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่งนะครับผม อ่าพอไอง่วงามนะครับพี่น้องนะครับตัวคู่กันนั่นแม่นบ่
แม่นจ้า
แม่มันครับ
เอาอันนี้แม่เพิ่นบ่ครับ เอาจูงแม่เพิ่นมาให้เบิ้งนะครับไอ้
เพชรจูงออกมาให้แล้วใคร
เอาจูงแม่มาเบิ้งจังหน่อยนะครับ ผู้พี่น้องผู้ใดมักง่วใหญ่ แม่นี่ผมบอกเลยว่าถ้าผมไปเห็นตัวจริงที่เสียใจแล้วครับพี่น้องคันสิซื้อน้ำเพิ่นอีหลีมาเบิ้งตัวจริงสักวันพี่น้องของว่าใหญ่อีหลีนะครับแม่ผสมอีกไปครับนี่
สมแล้วจ้า
ใส่พอได้ครับบัดนี้
ใส่บักดวงตะวัน
ใส่ดวงตะวันคือกันเนาะ
บ่ครับใส่บักเจ้ารัก
อ๋อใส่เจ้ารักนะครับจักเดือนแล้วครับแม่นี่
บักเจ้ารักตัวนี้ซึ่งบักเจ้า
อ๋อแม่ท้องจักเดือนแล้ว
แม่มันวันที่สิบจังสิผ่านรอบ
สิบจังสิ
สิบสิผ่านรอบหลายไปไหนแม่นี่ราคา
แปดสิบครับ
แปดสิบครับพี่น้องนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อคุณแม่นะครับอยู่อำเภอใดก็ครับย่างตลาดครับพี่น้องพ่อไอ้นะครับเบอร์โทรก็ตามที่ขอให้เนาะแม่เนาะเอาครับติดต่อมาได้ราคาต่อรองได้นะครับ ใหญ่ๆครับพี่น้อง ผมพาถามไปเบิ้ง ทางไทยตลาดจังน้อยนะครับ ไว้แล้ววะโอ้มัน แม่กัดผู้ใดเนาะครับนี่ จะบาทแล้วครับคุณหมอ
ครับสี่หมื่น
หลายไปไหนครับ
รอเจ้าของอยู่ครับแกอยากได้สี่สิบห้า
รอดจากของอยู่ สี่สิบห้าผสมมาเนาะไปครับ
ต้องรอถามแกก่อนครับ
อ๋อนะครับผมสี่หมื่นห้าติดต่อเบอร์โทรจังไหนล่ะครับ
ผมก็ไม่เจ้าของ เดี๋ยวเดี๋ยวรอแกก่อนครับ
อ๋อ
เพราะไม่ไม่ใช่วัวผม
สี่หมื่นห้านะครับ
ครับ
เจ้าของคนประยูนมาครับ
ครับเดี๋ยวมาครับแกไปส่งวัวอยู่
อ๋อครับครับ ได้ครับผมสี่หมื่นห้าครับแม่นี่
ใกล้เข้ามาเราบอก
นะครับ เดี๋ยวผมพาเขาไป เบื้องข้างหลังตลาดครับพี่น้องนะครับ ได้แล้วครับงัวเอามาจากตัว ไหนครับ นี่ป่ะครับแม่ลูก
จ้า
โอ้แม่ลูกครับใส่แม่เพิ่น
แม่เพิ่นตัวนี้
อ๋อครับเดี๋ยวให้เพิ่นไล่แม่ลูกขึ้นให้เบิ้งจังน้อยนะครับ
พ่อจะนอนแม่เพิ่นนี่ อ๋อพ่อตะบลุก
หลายไปแล้วครับแม่ลูกคู่นี่
แม่ลูกคู่นี่เปิดไว้เจ็ดสิบห้าจ้า
เจ็ดสิบห้าลูกตัวเมียเนาะ
จ้าแม่
ลูกลูกลูกที่ไหนครับ
ลูกตัวนี้ตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองเนาะอ่าแม่ผสมอีกไป
ผสมแล้วจ้า
อ๋อผสมแล้วได้จักเดือนแล้ว
สองเดือนจ้า
สองเดือนใบหลอดมีครบเนาะ
จ้า
อ่าสองเดือนอาจจะตัวท้องได้แล้วนะครับเจ็ดสิบเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบห้าจ้า
เจ็ดสิบห้าแม่ลูกนะครับผมโอ้ยลูกคือบ่ลูกเนี่ยให้เบิ้งเนี่ย เร็ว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 
ฟอง ได้ลูกลูกกันได้นี่
เอาเอาลูกลูกให้เบิ้งนะครับ เอาสวัสดีครับ เดี๋ยวให้เพื่อนเอาลูกลูกขึ้นให้เบิ้งนะครับ
ขาดลูก
เจ็ดสิบห้าแม่ลูกครับพี่น้อง เหลือจากตัวครับอยู่ขอกงามๆ โอ้ เอานี่ครับลูกเพื่อนนะครับลูกสาวจักเดือนนะครับ
สามเดือน
เอาสามสามเดือนสี่เดือนนี่เนาะ ติดต่อเบอร์โทรจังไดครับห้าจากได้ไปเลี้ยง
ศูนย์เก้าศูนย์จ้ะ
ศูนย์เก้าศูนย์
ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดห้า
สามสามสี่ห้าจ้ะ
สามสามสี่ห้านะครับผมเอานะครับเอามาคู่เดียวนี่เนาะมือนี่
แม่นเบิด
เอาตัวนี้กับแม่นบ่คู่นี่ อ่าคู่นี้หลายปานไหนครับ หกสิบสี่อ่าลูกผู้ให้แม่ ลูกตัวแม่นะครับแม่ผสมอีกไป อ่าบ้านได้ผสมนะครับผม เอานะครับอีกคู่นึงเลยครับ อ๋อคู่นี้นะลูกนอนพอดีเอาอะไรลูกมาเบิ่งนะครับ เอาคู่นี้หลายไปได้ครับคู่นี้ แม่ขาวนะครับพี่น้อง แม่ขาวลูก ตัวแม่นะครับผม เอา ขายแล้วไอ้ <laughs> เอานะครับคู่นี้นะครับพี่น้องนะครับลูกตัวแม่นะครับตัวไหนก็ครับคู่นี้
คู่นี้อยาก ห้าสิบเอ็ดครับ
ห้าหมื่นเอ็ดครับพี่น้องนะครับผมอยู่อำเภอ หน้ามน หน้ามนนะครับเอา นี่ครับลูกเพิ่นนะครับ เอาขอบคุณหลายๆครับผม น้ำมนต์ด้วยครับพี่น้องนะครับสามโคมนะครับหากอยากได้ไปเลี้ยงก็ติดต่อเพิ่นมาเบิ่ง
นี่โทษซีซี
นะครับอันนี้ภูนะครับสายขุนไลฟ์ไปได้แล้วครับ
ซื้อไว้ อยากได้สามสิบเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพัน พ่อปีไปพ่ออายุ
บัวดิ วันพ่ออยู่
บ้านได้ถึงเนาะ เหลือตัวเดียวนี่พ่อของพ่อ
เดี๋ยวตัวเดียวเนี่ยละ
นะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
แปด
แปดแปด หกเจ็ดหนึ่งนะครับ อยู่หน้ามุ่นเนาะพ่อเนาะ ขอบคุณหลายๆครับพ่อ แม่เท่า ของผู้ใดเนาะแม่เท่านี่
แม่เท้าสี่สิบห้า
สี่หมื่นหาท่องไปครับ
ท้องแล้วค่ะท้องแล้ว
ท่องจักเดือนแล้วครับ
ท้องได้ เดือนกว่าแล้ว
เอาครับท่องโค้มตัวหรือหลอด
โค้งบูสยาม
เอาครับบูสยามนะครับผมเป็นเป็นบามันที่ชาโลเล่เออเป็นอันบามันหรือว่าไอ้ฮินดู
เป็นหูตัว
เป็นง้อหูเนาะ
แมนค่ะ
อ่าบูสยามนะครับง้อหูอยู่อำเภอใดครับ
อำเภอยางตลาด
ย่างตลาดนะครับผมติดต่อจังใดก็ครับเบอร์โทร
ติดต่อเบอร์ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าสี่หก
เก้าสี่หก
สี่สี่สองหนึ่ง
สี่สี่สองหนึ่งสาวทองแรกนี่เนาะ
แมนค่ะ
อ่าตัวนี้ประกันทองให้ได้บ่
มันยังตรวจสอบได้ได้ไหมอ่ะ
ท่านพี่น้อง บ้านในตรวจได้เดี๋ยวจังมือแล้วครับผสม
ผสมใหม่ในใบ
เดี๋ยวนะครับ
เบิ่งเนี่ย
ส่วนสูงก็อยู่ประมาณร้อยห้าสิบได้เยอะพี่น้องนะครับ
ได้อยู่
นะครับ
นี่ไหม
อ่าผสมมือวันที่สามกันยาครับพี่น้องหกสี่นะครับสามกันยาหกสี่ นะครับเอาบูสยามนะครับอ่าขอบคุณหลายๆครับผมเบอร์โทรก็ตามที่ขอให้ครับพี่น้องอยากได้น้ำเพลินไปเลี้ยงแม่ลูกของผู้ใดน้อครับนี่
ค่ะ ค่ะ
หลายไปได้หรอคุณพ่อ แปดสิบเท่าไหร่พ่อ แปดสิบห้าแม่ลูก ลูกที่สามหรือลูกสี่พ่อ ลูกที่สามนะครับผม แม่ทับอีกไป สองสามเดือนแล้วเนาะ นะครับ แม่กับประมาณร้อยห้าสิบบวกคุณละพี่น้องนะครับมีเบอร์โทรบ่ล่ะคุณพ่อติดต่อจังไดน้อครับขันอยากได้น้ำ น้ำลูกไส้อยู่บ้านใดล่ะนี่งัว บ้านหัวงัวตำบล อ่านะครับบ้านหัวงัวสงเปื่อยหน้าม่นเพิ่นว่านะครับคุณพ่อยังก็ครับ อ่าพ่อสำ เอานะครับพ่อสำลี่ครับพี่น้องคู่นี้นะครับอยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงก็ลองติดต่อมาเบิ่งนะครับ แปดกกวบ่ครับคือเท่าไหร่นะครับเอานะครับ มาจากตัวของคุณพ่อครับ
ไทยให้แม่ลูกงามไทย
ใช่ครับ คู่ขึ้นแม่
ลูกผู้
อ๋อคู่นั่นนะ
เออแม่ลูกแม่
อ๋อผมทายแล้วคู่นั่น ทายแล้วลูกชายลูกชายจูงอยู่บ่ โอ้ หลายไปไหนล่ะครับคู่นี่ หกหมื่นนะครับเอาตัวน้อยเท่าไหร่ อ่าตัวน้อยสามหมื่นตัวนี้ก็สามหมื่นบ่ตัวละสามหมื่นบ่พ่อ อ่าเฉลี่ยตัวละสามหมื่นนะครับงวดสาวประมาณปีเคิงนะครับอ่าปีเคิง ติดต่อจากไหนก็พ่อเบอร์โทร
เบอร์โทร ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หกหกสี่สี่
หกหกสี่สี่
หนึ่งแปดสาม
หนึ่งแปดสามอยู่อำเภอ
น้ำมนต์ครับ
หน้ามนนะครับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อครับอำเภอหน้ามนครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง นะครับแม่ สาวงามๆทางหลังตลาดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเด้อครับพี่น้องใส่แล้วครับของพ่อ โอ้นี่นะครับเจ้าของเพิ่น ห้อนแดดไปลบแดดอยู่ นะครับสายแล้ว <laughs> หลายไปแล้วพ่อแม่นี่
หกเจ็ดครับ
หกหมื่นเจ็ดทองพ่อได้ครับ
นี่นะครับ
เดี๋ยวผมเบิ่งใบจังหน่อยนะครับ
ครับครับครับ
อ่า เอ็น ดี สี่หกศูนย์ปีโป้
ครับครับ
ผสมวันที่ยี่สิบสองกคหกสี่
ครับ
นะครับเบอร์โทรติดต่อกันได้ก็พ่อสาวทองแรกเนาะข้อนี้เนาะ
ครับครับครับ
ห้าสิบได้นะครับร้อยห้าสิบพอตีนะครับผม อ่า ศูนย์หกสามศูนย์สามแปด สองหกห้าหกนะครับศูนย์หกสามศูนย์สามแปดสองหกห้าหก
ครับ
อยู่อำเภอใดก็ครับ
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับ
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ตัวนี้
บ้านโจดครับ
อ่ะนะครับตัวนี้น่าจะตัวท่องได้เนาะเลยประกันท่องให้ได้นะครับเปิดไว้หลายไปไหนก็ครับ
หกหมื่นเจ็ดพันครับ
หกหมื่นเจ็ดพันครับพี่น้องแม่นี่ง้อทองนะครับผมสาวทองแรกออกกระทบนะครับผมการันตีให้ร้อยห้าสิบถึงร้อยห้าสิบห้านะครับ เบิ่งเนื้อหนังแข้งขาดีนะครับแม่นี่ ถือว่าแพงครับพี่น้องมาตรวจทองเอาเนาะเพื่อนเอานะครับมีรถส่งอยู่เนาะพ่อเนาะ เอาขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ แดดฮ้อนครับพี่น้องวันนี้นัดแรก แดดฮ้อนจะเศร้าครับ <laughs> ตอนนี้สองโมงแต่ว่าแดดว่ามันตอนเที่ยงครับพี่น้อง แม่สาวผู้ใดอ้อครับนี่แม่สาว จักบาทละครับแม่นี่
แม่นี่เปิดไว้หกสิบห้าครับผม
หกสิบห้าแม่สาวจักเดือนละครับอายุประมาณ
อายุได้สิบเดือนครับ
อายุประมาณสิบเดือนครับพี่น้องครับประมาณสิบเดือน แม่สาวส่วนสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบบวกนะครับ เอาลูกพ่อใดครับเพิ่นว่า
สติงเล่ครับ
ลูกสติงเล่สองศูนย์หนึ่งเนาะเอามาจากตัวของพ่อมันนี่ สองตัวแม่นี่ก็แม่นวะ เอาแม่นี่ไล่ไปได้ก็ครับ
แม่นี่หกสิบห้า
หกสิบห้านะครับผมเอา หกสิบห้านะครับเดี๋ยวไปเบิ้งอีกแม่หนึ่งแม่นี่ออกกระทบแต่ว่าแม่นี่ได้สูงครับพี่น้องร้อยสี่สิบห้าได้นะสี่สิบบวกเกือบสี่สิบห้าล่ำยาวนะครับตัวนี้ไล่ไปไหนครับตัวนี้ราคาเปิดไว้
ตัวนี้เปิดไว้แปดสิบห้าครับผม
แปดสิบห้า
ครับผม
นะครับผสมไป
ยังครับได้สิบเจ็ดเดือน
ยังไม่ได้ผสมเนาะ สิบเจ็ดเดือนใกล้ที่ผสมแล้วพี่น้องไปหาแม่สาวพร้อมผสมนะครับ แปดสิบห้าราคาห้อง นะครับเป็นลูกพ่อหลอดหรือลูกค้มตัวน้ำมัน
ลูกหลอดครับลูกซีไว้ครับ
ลูกหลอด ลูกสาวซีไว้ศูนย์เก้าหกนะครับแม่ก็จะเป็นออกกระทบแต่ว่าเนื้อหนังเบื้องหางครับพี่น้องหางเงาดีนะครับ หางเงาเกือบหลักพื้นพี่น้อง นะครับราคาห้องยังต่อรองได้เด้อครับพี่น้องอย่างไรน้ำเพิ่นไปเลี้ยงเดี๋ยวผมถามเบอร์โทรให้นะครับติดต่อจะได้กับพ่อเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
สามหนึ่งหนึ่งสี่ครับ
สามหนึ่งหนึ่งสี่นะครับเอาขอบคุณในหลายครับคุณพ่อ
ครับผม
นะครับ อย่าไปเบิ้งแม่ลูกนะครับ คุณแม่เพิ่น แม่ลูกบ่ครับนี่ หรือว่าโอยบ่แมนนะครับแม่สาวนะครับขออภัยเบิ้งผิดนะครับตัวละจักบาทแล้วแม่แม่ใหญ่นี่เท่าไหร่ ครับแม่ใหญ่นี่
แม่นี่ห้าหมื่นเก้าเปิดไว้
ห้าหมื่นเก้าตัวคู่กันนี่เลยครับ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้านะครับอ่าเป็นแม่สาวพันธุ์ผสมจากตัวเนาะ อ่าแม่ครับทองว่างพันธุ์ผสมจากตัวด้วยครับพี่น้องนะครับแม่นี่ก็ร้อยสี่สิบห้าแม่นี่ก็ประมาณสามสิบเนาะร้อยสามสิบประมาณนี้นะครับแม่สาวมันได้ผสมติดต่อจังไดก็แม่เบอร์โทร
เบอร์โทรจำบ่ได้ซ้ำ
อยู่บ้านใด
คุณอาทางสมาดอยเอ็ด
อาจสามารถละเอ็ดเนาะนะครับเอานะครับคุณแม่ชื่อว่า
แม่สี
แม่สีนะครับเอาอาจสามารถด้วยขอบคุณหลายครับคุณแม่นะครับแม่สีอาจสามารถนะครับ อันนี้ เอาสวัสดีครับผม แม่ลูกว่าพ่อ หลายไปไหนล่ะครับคู่นี่
หกหมื่นสองพัน
หกหมื่นสองพันนะครับลูกโตแม่เนาะ
อืม
ลูกแรก
แมน
นะครับเอาลูกแรกนะครับหกหมื่นสองเบิ่งลูกเพิ่นลูกงามอยู่แม่ผสมอีกไปครับ บ้านได้ผสมนะครับ แม่บ้านได้ผสมนะครับ ลูกเก่งอยู่พี่น้องนะครับลูกงาม เนี่ยหนังกระดูกแข้งขาดีนะครับ ลูกนะครับอันนี้ก็แม่สาวเนาะ แม่สาวหลายไปไหนครับแม่แม่สาว
สี่หมื่นหกพัน
สี่หมื่นหกพันแม่สาวบ้านได้ผสม นะครับของเอ่อพอมีอาสามารถเนาะ
ครับ
เบอร์โทรอีกรอบนะพ่อ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
หนึ่งสี่ครับ
ครับผมหนึ่งสี่เด้อพี่น้องนะครับผมอ่าแม่ลูกเปิดไว้
หกหมื่นสอง
หกหมื่นสองครับพี่น้องถือว่าบ่แพงนะครับแม่ลูกอันนี้แม่สาวขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อนะครับให้มันหมานครับผม
งามนี่
ใส่ละพ่อ
นี่นี่นี่
โอ้แม่ขาวโบด
จำนี้ครับโง่เท่า
เอา <laughs> เอาหลายไปได้แล้วราคาป่ะนี่พ่อ
อยากได้สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
ครับ
ผสมมาไป
ยังครับโง่สาว
ว่าในผสมแม่สาวประมาณจากเดือนสิบเจ็ดสิบแปด
ประมาณนี้แหละครับ
อ่าสิบเจ็ดสิบแปดเดือนนะพี่น้องเบิ่ง หล่นธรรมชาติครับพี่น้อง
ธรรมชาติ
เนี่ยนางอยู่อำเภอใดครับงัว
อำเภอนาคู
หน้าคู่นะครับราคาเปิดไว้
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
ต่อรองได้หมดมือ
อ่าต่อรองได้เบิดมือ เบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่หก
เจ็ดสี่หก
ศูนย์สามเก้าเจ็ด
ศูนย์สามเก้าเจ็ด
ครับห้อยบี
นะครับ ห้อยบีครับพี่น้อง
ครับ
ร้อยเท่าไรส่วนสูงประมาณ
บ่ฮอดดอก
สี่สิบเนาะ
ประมาณร้อยสี่สิบ
อ่าประมาณร้อยสี่สิบนะครับอ่าขอบคุณหลายครับพ่อเอามาตัวเดียวบ่มื้อนี้
ตัวเดียวครับ
โอ้ก็สิเอามาสิบตัวเหลือตัวเดียววะ
ครับปาดปานนั่นล่ะ
<laughs> เอาขอบคุณหลายครับพ่อ <laughs> เอา นะครับ เบิ่งนะครับจักบาทละคุณแม่ ห้าสิบเท่าไรแม่ ห้าสิบสี่เป็นงัวผสมมาไป สามเดือนแล้วเนาะโค้มตัวหรือหลอดมากแล้วคุณแม่ อ่าโค้มหลอดเนาะ นะครับผม เอาเบอร์โทรติดต่อกันได้กับคุณแม่
เท่าคุณแม่บ่
ครับ
ศูนย์บอกคุณแม่สิบอกมั้ม บอกได้บ่
บอกได้ครับผมห้าพี่น้องอยากได้น้ำเบิ้งคลิปแล้วอยากโทรไปซื้อน้ำคุณแม่
จ้าอันเบอร์โทรคุณแม่นั่นศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
จ้าเก้าสี่เก้า
เก้าสี่เก้า
เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดนะครับอยู่อำเภอใดแม่
อำเภอคำม่วง
อำเภอข้ามม่วงครับพี่น้องนะครับของคุณแม่เพิ่นง้วแดง บ้านข้ามม่วงอำเภอ
อยู่บ้านหนองม่วงอำเภอคำม่วง
อ๋อบ้านหนองม่วงอำเภอข้ามม่วงนะครับขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ นะครับ ไปเบิ้งแม่สาวงามๆครับพี่น้องเห็นแล้ว นะครับ เอาโดนเดียวมาพอที่เด็ดครับพี่น้อง <laughs> โอ้ขักเดียวแม่นี่หลายไปไหนแล้วครับ
ห้อง สิบสาม
ห้องแสนสามนะครับแม่สาวจักเดือนแล้วครับอายุเพิ่น
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนนะครับพี่น้อง งัวสาวเจ็ดเดือน สิบเจ็ดเดือน โอ้ผมบอกผิดสิบเจ็ดเดือนนะครับโอ้ผมนี่ก็ สิบเจ็ดเดือนนะครับพี่น้องขอเข้าไปหลายๆ บ้านได้ผสมเลยเนาะ
บ่จ้า
บ้านได้ผสมเพิ่นว่าเป็นลูกข้อใด
แค่หาสองศูนย์
อ่าลูก เอส เค ห้าสองศูนย์แม่นี่ร้อยสี่สิบห้าบวกเกือบร้อย เกือบร้อยห้าสิบพุ่นละพี่น้องนะครับพุ่นสูงเกือบท่วมหัวเจ้าของเปิดไว้จักบาทก็แม่
สิบสาม
แสนสามครับพี่น้องนะครับอ่าหูหูเพียงปากพอดีอยู่อำเภอใดก็ครับ
หัวเมฆจ้ะ
อำเภอห้วยเม็กติดต่อเบอร์โทรจังไดครับห้าอยากได้ไปเลี้ยงน้ำ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้า
สี่หกศูนย์หนึ่ง
สี่หกศูนย์หนึ่งนะครับคุณแม่ชื่อว่า
พ่อสุพรรณจ้ะ
อ่าพ่อสุปัน นะครับ เอาครับขอบคุณหลายๆครับแม่นะครับ มาแม่สาวครับพี่น้อง ครับเนื้อหนัง หนังหนาทรายใหญ่ๆนะครับ เบิ่งออกกระทบนะครับสีแดงเข้มเป็นประคามพี่น้องแม่นี่นะครับ เอาแม่สาวเอาไปเห็ดแม่บอกแม่พันธุ์โค้งสางใหญ่ๆนะครับอยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงก็ตามเบอร์โทรที่ขอให้ครับพี่น้องอ่าถือใจอยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงก็ ติดต่อมาเบิ่งนะครับ โอ้แดดครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยว ปิดท้ายหาเบิ่ง ชาโลเล่จักหน่อยครับพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไง
ได้ยังมากครับมื้อนี้
โอ้ยสิบเก้าตัวหัวน้ำท่วมมึงเอเลย
อยู่ไสไสอยู่ไส
แม่นมัด
แม่นเบิดบ่นี่เอาเอาผ้าเบิ่งดีกว่านะนะครับเอาครับพี่น้อง
แม่ลูกแม่ลูก
นายห้อยคนรอเมืองสารคามครับพี่น้อง นะครับตลาดทั้งสารคามมาเปิดเพิ่นสอดมาฮอดกาฬสินธุ์มื้อนี้
ไปเบิ่งเสื้อแม่ลูก
ใส่ล่ะเจ้าของ มาแม่
มาแม่ระวัง
<laughs> มาเว้าใช่ไหม
ใช่ล่ะหัวแม่เออ
<laughs> เอานะครับ หลายไปแล้วครับคู่นี่
อันนี้ยี่สิบเก้า
สองหมื่นเก้าแม่ลูกคู่นะครับอ่าลูกประมาณบ่สามกับสี่เนาะ
อันนั้นหาสิบสองแม่ลูกผู้
แม่แม่ลูกคู่คู่นี้ก็ห้าสิบสองบ่ อ๋อห้าสิบสองคู่พุ่นนะครับเนาะ เอาห้าหมื่นสองพันลูกคู่แม่นี่เด้
แม่นี่ของผู้ใดผู้
บ่แมน
หกหมื่นห้าสิลูกมันบ่
หกหมื่นห้าบ่ครับแม่นี่
แม่พูดได้
ใส่ใส่ใส่ โอ้แม่นอนกับลูกหกหมื่นห้าเด้อบ่แมนคนละตัวครับพี่น้องนี่ นะครับแม่ออกกระทบแม่ฮิดูนะครับ ลูก ตัวแม่เนาะ เอา เอาลูกตัวแม่นะครับลูกตัวแม่โอ้พี่น้องแม่ร้อยหกสิบบวกนะครับผม เอาแม่ว่าได้สมอีกเนาะ ว่าได้สมเปิดไปเท่าไรก็ครับคู่นี่ หกหมื่นห้าแยกเอาแต่ลูกเท่าไหร่ แต่ลูกสองหมื่นแปดครับพี่น้องนะครับเอาเบิดไปแบบนี้ ใส่ครับ เบิดแล้วเนาะเอา เอาเบอร์โทรเดี๋ยวบัดนี้
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หกสามสี่
หกสามสี่
สองแปดห้าสี่ครับ
สองแปดห้าสี่
ครับผม
ตลาดสารคามเปิดมือใดก่อนตลาดสารคาม
โอ้ยท่านไหนหูใหญ่
บ้านในหูอยู่บ่ <laughs> เอาตลาดสารคามบ้านหูมือเปิดครับพี่น้องแต่ครับผมก็ได้ยินเข้าแววมาว่าวันวันที่สิบจังแมนว่าแมนเด้อนะครับผมก็ได้ยินแต่ข่าวนะครับเดี๋ยวจะถามเจ้าของตลาดมันอีกเที่ยนึงเดี๋ยวไปเบิ่งว่าแม่เล่นะครับ แม่สาวชาโลเล่ขายไปครับนี่ หลายไปไหนล่ะครับผม เท่าไหรครับ สามสิบหกแม่สาวกับประมาณ ปีกว่าๆเนาะ ผสมมาไปเพิ่นว่า อ่าบ้านได้ผสมนะครับผมสามหมื่นหกพันแม่สาวนะครับร้อยสามสิบได้อยู่ครับส่วนสูงอ่าตัวผู้นี่แหละครับ
ตัวผู้ห้องสี่หมื่นแปดพัน
สี่หมื่นแปดพันนะครับผมอ่างัวอยู่อำเภอใดก็ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับผม เอาจักปีแล้วครับอายุเพิ่นปูนี่ ประมาณ หอดสองปีไป
สูสีค่ะ
สูสีเนาะนะครับติดต่อได้ครับห้าอยากได้ไปเลี้ยงน้ำ
ศูนย์เก้าสี่ค่ะ
ศูนย์เก้าสี่
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
แปดห้าห้าสามค่ะ
แปดห้าห้าสามนะครับผมอยู่บ้านใดครับสารคาม
แถวๆบ้านหันแหละค่ะ
อ่าแถวๆบ้านหันเนาะนะครับผมเอาครับขอบคุณหลายครับผมเฉลยเด้อพี่น้องมักตัวแม่หรือมักตัวผู้ก็ลองโทรถามน้องเพิ่นเบิ้งนะครับเบอร์โทรก็ตามที่ขอให้นะครับผมอยากได้ชาโลเล่ไปเลี้ยงไปคุ้นนะครับผม เอาไปเฮ็ดแม่บอกก็ได้นะครับสำหรับผู้ มักตัวเมียนะครับไปยืนคอก แม่ ฝาก ไอ วี เอฟ ตัวนี้กำลังนิยมนะครับชาโลเล่แบงกัดนะครับผม นิยมเอาไปเฮ็ดแม่อุ้มท้องนะครับ อันนี้แม่ลูกของผู้ใดเนาะครับนี่ เจ้าของเพิ่น บ่เห็นเจ้าของนะครับ จังหวะแล้วครับแม่ลูกคู่นี่ของพ่อป่ะครับ บ่เห็นเจ้าของนะครับ แม่ลูกนะครับบ่เห็นเจ้าของครับพี่น้อง เอาน่าจะ เบิดแล้วครับพี่น้องบรรยากาศในตลาด ซื้อแล้วบ่พ่อนั่น เอาขึ้นรถแล้วเนาะ เอามึงครับพี่น้องนะครับ เอามื้อนี้ก็ถือว่า เอาไว้สำนีก่อนเด้อครับพี่น้องนะครับนัดแรกนะครับโอ้บ่ทันได้ฟิตปานใดพูดผิดพูดถูกประการใดขออภัยนะครับผมลงสนามครั้งแรกตื่นสนามพี่น้องนะครับห่างหายมาห้าหกเดือน นะครับอาจจะตื่นสนามเนี่ยขออภัยหลายๆนะครับบางอย่างที่พูดไปก็อาจจะผิดเนี่ยถูกเนี่ยนะครับก็รอบหน้าเดี๋ยวปรับตัวครับพี่น้องนะครับเมื่อยอยู่ครับพี่น้องแดดมื้อนี้ก็ถือว่าโดนๆเทียได้ลงสนามบ่ได้มายางตลาดงัวสี่ห้าเดือนร่างกายบ่ฟิตเลยพี่น้อง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เสาร์วันที่ ตลาดสมเด็จนะครับอำเภอเมืองตลาดอำเภอสมเด็จจังหวัดสวัสดีครับพ่อนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเสาร์วันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจากลาพี่น้องไปซ้ำนี่นะครับเอาครับท้ายแล้วครับไปครับผม เอาจากลาพี่น้องมาสวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจได้พี่น้องนัดหนาจะได้มีกำลังใจมีแห้งพาพี่พี่น้องมาเบิ้งเรื่อยๆนะครับผมท่านพี่น้องมาสนับสนุนกับเมื่ออายุพอสมควรนะครับเอานะครับขันมักน้ำผมกับ นะครับเมื่อไปได้กระสู่แล้วพี่น้องนะครับจากลาพี่น้องไปซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ